สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำสินค้าที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ CodaBow เป็นคันชักเทคโนโลยีแล้วก็ช่วยลดโลกร้อน อันนี้packaging มาทาง FedEx นะครับ บินด่วนมาเลย สั่งมาด้วยความรวดเร็ว เราขนส่งด้วย FedEx แล้วเราก็ได้กล่องชุดใหญ่นี่เลย เพราะว่า distributor เนี่ยเวลาที่เขาให้ซื้อนะครับ เราจะต้องซื้อด้วย volume จำนวนมาก ราคาเราก็เลยจะถูกกว่า เพราะว่าเราจะต้องส่งไปขายให้กับทางร้านทั่วไปด้วย ถ้าสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สวยมาก packaging นะครับเปิดให้ดู อันนี้คนนี้ก็ส่งมาจากทางอเมริกาเหมือนกันนะคนนี้ <laughs> คนนี้เป็นพระเอกครับชื่อคุณอังเปา ตอนรุ่นที่เราสั่งมาตอนนี้จะมีไวโอลิน แล้วก็เชลโลวิโอลานะครับแต่ดับเบิลเบสรอบนี้เราไม่ได้สั่งมา เราจะมีตัวนี้ Prodigy นะครับ Prodigy ก็คือรุ่นที่เป็น Student มาก ๆ เลย รับประกัน สิบ ปี ทุกรุ่นเนี่ย รับประกันตั้งแต่ สิบ ปี ยี่สิบ ปี แล้วก็ Lifetime Warranty อันนี้เราก็ทำการตรวจนับเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เรามาเช็คดูว่า packaging ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้น ก็ packaging ล็อตของปีนี้นะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะมีคำว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เขียนว่า handcraft นะ handcraft in the ยู เอส เอ ก็คือทำผลิตในอเมริกาแน่นอน ด้วยเทคโนโลยีกราไฟต์คาร์บอนกราไฟต์ที่ไม่ใช่เทคโนโลยีพวกคาร์โบคาร์บอนจีนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้จะมีเรื่องของ Kevlar Acousticore ในรุ่นที่เป็น จี เอ็กซ์ มันมีความเหมือนของไม้มากในเรื่องของสปริง ตัวนี้เทคโนโลยีของลิขสิทธิ์เฉพาะของ CodaBow แล้วก็เขาจึงได้รางวัลเรื่องของ Global Bow คือเป็นคันชักที่รักโลก ไม่ตัดไม้ทำลายป่านะครับ ทุกสัดส่วนเดี๋ยวผมเปิดมาให้ดูอันหนึ่งอัน ทุกส่วนของตัวคันชักเนี่ยจะไม่มีการใช้ไม้เลย แม้กระทั่งตัว frog นะถ้าเห็นรายละเอียดตรงนี้ ตัว frog ที่ด้านในเนี่ยมันเป็น X Ebony ครับพวกนี้ มันไม่ใช่ไม้จริงนะครับ แต่ว่ามันเหมือนไม้ ebony มาก มีความแข็งแรงกว่าไม้ เพราะก็คือหล่นไม่แตก แต่สมัยก่อนเมื่อสักประมาณ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย เราเคยขายของ CodaBow แล้วเขารับประกันเฉพาะตัวก้าน แต่เขาไม่ได้บอกว่ารับประกันตัว frog แต่ปัจจุบันนี้เขารับประกันให้หมดเลย ตัวก้านและตัว frog เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหล่นจากกระไดมาผมทดลองนะ แล้วมันแตก frog มันแตกก็เขาก็ยอมเปลี่ยนให้นะ มาเปลี่ยน frog ใหม่ แต่ตอนนี้ผมว่ามันไม่แตกแล้ว เพราะว่ามันเป็นวัสดุที่แข็งแรงมาก นะครับเนี่ยดูให้ชัดเจนรายละเอียด ซูมมาดูชัดๆ ตัวนี้เป็น เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ก็คือรุ่น Diamond ที่เป็นรุ่นยอดนิยมเลย น้ำหนัก balance นั้นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ กรัม โดยทั่วไปแล้วเราจะขอน้ำหนักเขาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ตัวหัวที่อยู่ด้านในเนี่ย พอดีผมแกะให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวเราลองสาธิตให้ดูเลยตรงนี้ เวลาที่เราไขออกมานะฮะ นี่สกรูวิธีการไขก็คือไขลักษณะนี้ อ่ะ ลองเข้ามาใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นตัวเลข serial number นะครับ ด้านในก็จะมี serial number ให้นะครับ ตัว serial number อ่ะ ดูลักษณะนี้นะครับ serial number ของเขาก็จะมีบอก แล้วก็ตัวอันนี้ก็จะเป็นเหมือนคันชักทั่วไปนะครับ ใช้เป็นทองเหลืองแท้ แล้วก็มี nickel silver แต่ส่วนมากแล้วคันชัก CodaBow นั้นนะจะประดับด้วย silver นะครับ เพราะว่าราคาเขาสูง แล้วเราก็มีเรื่องอีกจุดหนึ่งให้ดูนะครับที่ตรงปลายหัว ตรงบริเวณปลายหัวเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่ไม้ มันจะไม่ใช่ปลั๊กแบบพวกไม้ทั่วไป อ่า อันนี้จะเห็นครับปลั๊กที่ใช้ใช้ทำเนี่ย ตัวนี้เป็นคาร์บอนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นคาร์บอน ซึ่งแข็งแรงมาก ไม่แตกแน่นอน ถ้าเอาหางม้าของ CodaBow ไป rehair ที่อื่นเนี่ย ที่ประสบปัญหาคือก็จะมีการทำตัวนี้แตก เพราะว่าช่างที่ไม่ได้ถูก train มานะครับ แต่เวิร์กช็อปของเราเนี่ย ด้านหลังนะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู ก็จะมีเวิร์กช็อปสำหรับเปลี่ยนหางม้านะครับ หางม้าทั่วไปเนี่ยครับ จะให้ดูว่าเป็นลักษณะนี้อ่าเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่คือหางม้าทั่วไป แต่ว่าของ CodaBow นั้นเราจะใช้เป็นหางม้าเกรด เอ เอ เลยก็คือใช้ตัวที่เป็นไซบีเรียนเกรด A เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คันชักทั่วไปเนี่ย เวลาที่เราแกะออกมาด้านในเนี่ย จะให้ดูว่าปลั๊กเนี่ยครับ บริเวณด้านนี้มันจะเป็นไม้ เห็นไหมอ่า อันนั้นมันจะเป็นไม้ ซึ่งบางทีไม้เนี่ยมันยืดหยุ่นได้ไง อากาศหนาวหรือโดนน้ำหรือว่าความชื้นอะไรเงี้ย มันทำให้ตัวปลั๊กไม้เนี่ยมันหลวม แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันหลุดออกมาได้ง่าย CodaBow เขาก็ใช้วิธีว่ามันเข้าคอนเซ็ปต์เขาอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช้ต้นไม้คือไม่ตัดไม้ทำลายป่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่ปลายหัวตรงนี้นะส่วนดูเส้นใยของหางม้าเนี่ย เป็นหางม้าจริงๆนะครับ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็น synthetic synthetic นั้นมันให้ texture ที่ไม่เหมือนกับหางม้าจริงๆ ซึ่งถ้า synthetic เนี่ยเหมือนกับฟันของไอตัวที่เป็น texture เนี่ยมันจะเท่ากันหมดเลย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นหางม้าเกรด A ที่เขาคัดมานะครับ เดี๋ยวเราใส่คืนก่อน แล้วก็ เวลาที่เรายังไม่ขึ้นหางม้านะให้สังเกตว่า อันนี้สอนทริคไปด้วยว่าวิธีการดู หางม้าเนี่ยสมมุติว่าเรายังไม่ขึ้นเนี่ยนี่คือหย่อนนะให้มาดูที่ตรงนี้ fork มันจะเหลือพื้นที่บน fork ตรงด้านหลังเนี้ยมากกว่า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับลองวัดดู เห็นไหมมากกว่า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หรือว่า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรประมาณนี้ ก็จะเหลือ gap ไว้ตรงนี้พอดีเวลาที่เรา rehair ใหม่ทุกครั้งนะครับ ถ้าเรายังไม่ขึ้นหางม้าเนี่ยมันจะต้องมี gap เหลือตรงนี้นิดหนึ่งด้านนี้สำหรับนิ้วโป้งลงไป เห็นไหมพอนิ้วโป้งเราลงไปตรงนี้วางไว้ตรงนี้พอดี ลักษณะของ CodaBow จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็คือมี gap ตรงนี้แต่เวลาเราขึ้นปุ๊บมันก็จะขยับมานะครับสมมติว่าผมขึ้นแต่ว่ามีข้อ สังเกตว่าหลายๆคนเนี่ยชอบขึ้นคันชักตึง มันขึ้นอยู่กับบทเพลงที่ใช้ด้วยเวลาที่เราเล่นเทคนิคถ้าเราตึงมากๆเนี่ยเราใช้พวกเทคนิคที่เป็นพวก spiccato หรือว่าเทคนิคโบกระเด้งนะฮะว่าง่ายๆบางทีมันอาจจะต้องเป็น staccato เขาอาจจะตึงกว่าปกติแต่ว่า ต้องไม่ลืมนะครับทุกครั้งที่เราขึ้นตึงขนาดนี้นี่คือขึ้นตึงขนาดมาตรฐาน สามารถตึงได้มากกว่านี้แหละแต่ว่าทุกครั้งที่เล่นเสร็จแล้วจะต้องรีบผ่อนคันชักคลายกลับมาที่เดิมเพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ไม้ความแข็งแรงของก้านนั้นมีความ strong สูงสุดนะครับถึงประมาณ สิบห้า เท่าเลย จากไม้เนี่ยนะครับเพราะว่าถามว่ามันหักได้ไหมมันไม่หักหรอกแต่มันเหนียวแต่มันงอได้งอโดยแบบงอแบบยับอะฮะเพราะฉะนั้นถ้าการรับประกันของ CodaBow เวลาคนซื้อไปเนี่ยแล้วพยายามไปทำอย่างนี้ครับไปหักมัน เขาจะหมดประกันทันทีเพราะว่ามันจะเป็นรอยยับเหมือนกับหลอดกาแฟที่เราไปหักนะฮะแล้วมันยับลงมา แต่ตอนนี้ตัวนี้ สภาพสมบูรณ์แบบถ้ากรณีหล่นไปแล้วเกิดแตกอันนี้เราเคลมได้เลยนะครับเปลี่ยนให้เลยหัวอย่างเงี้ยถ้าแตกขึ้นมาหรือว่ามีตรงส่วนไหนร้าวเนี่ย จะคล้ายๆกับเหมือนตัวถังของจักรยานนะครับเฟรมก็คือมีเรื่องของการรับประกัน แต่ตัวนี้ของเราเนี่ยมันไม่เหมือนจักรยานตรงที่ว่าจักรยานเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุเขาก็ไม่รับประกันนะแต่ถ้าของเราเนี่ยอุบัติเหตุเรารับประกันให้ อ่ะให้ดูคันชักอีกคันหนึ่งของ CodaBow เป็นตัวอย่างนะครับตัวนี้เป็น รุ่น Prodigy Prodigy นั้นถูกกว่าตัวของที่เป็นรุ่น Diamond เอ็น เอ็กซ์ Prodigy นี่ไม่ถือว่าเป็นรุ่น Diamond นะ เพราะว่า Diamond เนี่ยเป็นซีรีส์ของเขาเลย เอ็น เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ ก็คือ Silver แล้วก็ จี เอ็กซ์ ก็คือ Gold อันนี้คือ Prodigy ก็คือสำหรับ Student เห็นไหมครับเขาจะไม่ฝังตัวที่เป็น ให้ดูทางนี้ชัดๆเขาจะไม่ฝังตัวที่เป็นเงินเข้าไปอันนี้คือเงินแท้นะ เวลานานๆเข้ามันออกซิเดชันก็จะเกิดสีดำอันนี้คือเป็นแค่การเลเซอร์เอ่อเขาเรียกปริ้นเข้าไปเฉยๆ นะครับตัวนี้ก็จะถูกกว่า ราคาถูกกว่ากันประมาณพันกว่าบาทผมแนะนำว่าถ้าต้องการ แบบความสวยงามก็ซื้อรุ่น เอ็น เอ็กซ์ ดีกว่า Prodigy นั้นก็แค่ว่าข้อดีคือหัวนะฮะให้ดู Prodigy อยู่ทางด้านในผมนะหัวเนี่ยเขาจะเป็นโลหะเห็นไหม เหมือนคล้ายๆกับโบของ Taft นะครับ Taft ก็จะทำเป็นหัวโลหะอย่างนี้ บางคนก็จะชอบเอาโบไปทำใส่หัวโลหะ เพราะว่ากันไอ้ตรงนี้มันแตกนะ แต่จริงๆแล้วหัวโลหะมันแน่นอนมันจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น นะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบหัวหนักๆก็คือ student นะครับ พูดง่ายๆไม่ต้องออกแรงกดเลย มันหนักมาก ถ้าเทียบกับที่เป็นรุ่น Diamond เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ค่อนข้างเบา เดี๋ยวคุณอ่างเปารอนิดนึงนะครับ เดี๋ยว present ก่อนครับ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างเบากว่า อ่ะ แต่นี้ให้ดูอีกรุ่นหนึ่งที่ มันพัฒนามากกว่านั้นนะครับ ก็คือรุ่น จี เอ็กซ์ อ่ะ เรามีตั้งแต่ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส มีครบทุกอย่าง อันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ส่วนรุ่น เอส เอ็กซ์ นั้นรอบนี้เราไม่ได้สั่งมา จี เอ็กซ์ นั้นมีข้อพิเศษก็คือตัวนี้เป็นทอง อ่ะ ดูที่ปลายนี้ เป็น gold นะฮะ โก สิบสี่ เค เข้าใจว่านะครับ ค่อนข้างมันวาว เจ๋ง อ่ะ ดูสะท้อนแสงนะ เห็นนะ เป็น gold ส่วนตัว fitting ทั้งหมดนี้เป็น silver นะครับ พวกนี้จะดำได้ อ่า แล้วก็ข้างในของเขาเนี่ยผมผ่าให้ดูไม่ได้ แต่ว่าวิธีสังเกตเวลาเราเห็น จี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ตัวอักษรมันจะเป็นสีทอง อ่า ถ้า เอ็น เอ็กซ์ มันจะเป็นสีขาว แล้วก็ที่ก้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่ด้านก้นมัน ด้านก้นก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้เลย คือทุกรุ่นเนี่ยใช้เป็น silver หมด แม้กระทั่งตัวนี้ก็ยังใช้ silver นะครับ เนี่ย อ่า Prodigy นะ ก็คล้ายๆกันเหมือนกันเห็นไหม แต่ว่า Prodigy เขาหัวเขาจะเป็นโลหะ แต่นี้ตัว จี เอ็กซ์ เนี่ยเขาบอกว่าเขามี Kevlar Acoustic Core คือแกนที่ทำให้เหมือนสปริงของไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราทำอย่างนี้ หรือว่าเราขึ้นก็ได้ อ่า เราขึ้นโบไปประมาณ สาม รอบ โอเค นะครับ ก็อย่างที่บอกให้สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีระยะเหลือ เมื่อไหร่ที่เราใช้ CodaBow แล้วตัว fork เนี่ยมันปิดตัว G ให้นำกลับไป rehair ที่ร้าน เพราะอย่างที่บอกครับว่าเวลาที่คุณ rehair ที่เนี่ย ช่างเราจะทำการเปลี่ยนมันโดยง่ายดาย แล้วก็ไม่ต้องใช้ไม้ที่ปลั๊กบริเวณนี้ที่ผมบอก วันก่อนนั้นก็เคยมีลูกค้านะครับไปให้ฝรั่งทำที่ร้านไหนมาก็ไม่รู้ แต่ว่า ปรากฏว่าเขาไปงัดไอ้นี่แตก หมดประกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อน มันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่า มันจะต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่ถูก train มาเพื่อซ่อมคันชักของ CodaBow โดยเฉพาะ ตัวนี้เองเหมือนกัน โชว์ให้ดู ตอนนี้จะให้ดูความแตกต่างของตัวคันชักทั่วไป ซึ่งเขาจะใช้ลิ่มไม้เหมือนกัน นะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงตรงปลั๊กที่หัวไปแล้ว ตอนนี้เราพูดถึงตรง fork ลิ่มไม้ตัวนี้มันจะถูกฝังอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ มันจะถูกยัดไว้ตรงนี้ เห็นไหมฮะ แต่ว่าของ CodaBow นั้นเขาใช้เป็น synthetic ก็คือเป็นพวก วัสดุที่ไม่ใช้ไม้ ไม่มีความยืดหยุ่นกับตัวของสภาพอากาศ เพราะฉะนั้น คุณอยู่กับสภาพอากาศยังไงก็ได้ครับนะฮะ มันก็ข้อดีของเขานะครับ ส่วนตัวนี้มันจะมีปัญหาว่าเรื่องของตัว ไม้ที่มันหดแล้วไอ้ตัวนี้มันหลุดได้นะฮะริมไม้เนี่ยมันยืดหดได้ นี่คือความแตกต่างระหว่าง คันชักที่เป็น real carbon fiber นะครับ ต้องใช้คำว่า real carbon fiber อ่าคนนี้เขาประท้วงแล้วครับเขาบอกว่าเขาจะช่วยขายนะ อันนี้ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพูดง่ายๆครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เดี๋ยวเราลองมาดูส่วนของพวกคันชักที่เป็น วิโอลาเชลโลเนี่ยก็คือมีน้ำหนักตามแกรมมาตรฐานนะครับพอดีผมไม่ได้เอาเครื่องชั่งมาให้ดูตัวนี้วิโอลาก็จะหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแกรม นะครับไวโอลินนี่หกสิบแกรมหกสิบเอ็ดแกรมวิโอลาก็เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเกรดขนาดไหนตัวนี้สามารถชั่งได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีในการผลิต แต่ว่ารุ่นที่เป็น handcraft เหลาด้วยมือของ CodaBow เองก็มีจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งชื่อว่ารุ่น จี เอส นะครับ จี เอส นั้นก็คือเทียบเท่ากับพวกคาราของพวกระดับ master เวลาเหลา ส่วนนี้ก็เป็น ของวิโอลานะครับ เอ็น เอ็กซ์ แล้วก็เชลโลนะครับ เชลโลรู้สึกรอบนี้เราจะไม่ได้สั่ง จี เอ็กซ์ มานะครับเราจะเป็น เฉพาะรุ่น เอ็น เอ็กซ์ นะครับ เชลโลก็ fork สวยงามให้ดูความแตกต่างระหว่าง fork ของ ไวโอลินนะครับมันก็จะ standard อยู่แล้วครับวิโอลาก็จะมีความโค้งนะครับ ไวโอลินก็จะเป็นเหลี่ยมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โค้งแต่ใหญ่หน่อยของเชลโลนะครับความแตกต่าง สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบไว้แค่นี้นะครับเพราะคุณอังเปาประท้วงแล้วเดี๋ยวเราจะต้องรีบเลิกแล้วครับเขาจะไปกินข้าวเช้า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าได้ความรู้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม คลิปครั้งต่อไปโดยการกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปครั้งต่อไป บ๊ายบาย